โอนิกิไว้ใจชนาธิปเป็นตัวหลักฟรอนตาเล่สถิติฟ้อง แฟนบอลโอเคฟอร์ม 6 เกมแรกธีราทรบุญมาทันน้ำใจงาม สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ผมมีเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่มาฝากกันรวมไปถึงเรื่องราวของพี่อุ้มธีราทรนะครับ แต่ช่วงแรกในคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในช่วงแรกไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปในการไปค้าแข่งกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่โค้ชทีมของฟุตบอลเจลีกในยุคนี้กันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เนี่ยฟรอนตาเล่และพี่เจชนาธิปไม่ได้มีโปรแกรมลงแข่งขันในช่วง 1-2 สัปดาห์นะครับพอเข้าสู่โหมด FIFA Day นะ แต่ตัวพี่เจชนาธิปและทีมฟรอนตาเล่ก็ทำการฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับโอนิกิก็เร่งแก้ไขข้อผิดพลาดเพราะนักเตะฟรอนตาเล่ก็อยู่กันครบนะครับก็จะขาดอยู่ 2-3 คนนะครับที่ไปทีมชาติญี่ปุ่นก็คือโชโกะทานิกุจิกับมิกิยามาเนะตอนนี้ก็จะมีเกมอุ่นเครื่องต่างๆในช่วง FIFA Day นะครับเพื่อให้ทีมเนี่ยพร้อมที่สุดก่อนจะกลับมาเล่นเจลีกอีกครั้งในเดือนเมษายนที่จะพบกับเซเรโซโอซาก้าในวันที่ 2 เมษายนนะครับแล้วก็จะไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League เรียกได้ง่ายๆว่าโปรแกรมฟรอนตาเล่ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยโอ้โห มันแน่นอนนะครับมีโปรแกรมเตะถึง 9 นัดเพราะฉะนั้นโอนิกิและก็พี่เจชนาธิปเนี่ยก็ต้องทำสภาพร่างกายให้สมบูรณ์รวมถึงนักเตะฟรอนตาเล่ทุกคนนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวของพี่เจชนาธิปเกี่ยวกับเรื่องของสถิติของพี่เจอย่างละเอียดในการเล่นกับฟรอนตาเล่ถ้าคุณได้เห็นสถิตินี้คุณจะรู้เลยว่าโอ้โหตอนนี้โอนิกิไว้ใจพี่เจชนาธิปให้เป็นตัวหลักในทีมฟรอนตาเล่แล้วเหมือนกันนะครับไปดูสถิติของพี่เจกันหน่อยเขาลงสนามไป 6 นัดนะครับในเจลีกปีนี้เพราะว่านัดล่าสุดที่ฟรอนตาเล่บุกชนะฮิโรชิมาเนี่ยไม่ได้ลงเพราะติดโทษแบนนะครับลงไปทั้งสิ้นเนี่ย380 นาทีเป็นตัวจริงทั้ง 6 นัดนะครับแอสซิสต์1ครั้งโอกาสยิง 2 ครั้งสร้างโอกาส 8 ครั้งเลี้ยงบอล 7 ครั้งคอสบอล 3 ครั้งส่งบอลไปทั้งสิ้น 269 ครั้งเฉลี่ยการจ่ายบอลเนี่ย 45 ครั้งต่อเกมถือว่าไม่ธรรมดานะครับปะทะ 9 ครั้งบล็อก 13 ครั้งทำฟาวล์ 9 ครั้งและรับไป 4 ใบเหลืองโอ้โหพี่เจนี่ได้ใบเหลืองเยอะมากนะกับการมาค้าแข่งกับฟรอนตาเล่หลังจากได้ดูสถิติส่วนตัวของพี่เจนะครับก็ถือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับทั้งการเลี้ยงบอลการสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็รวมถึงโอกาสลงสนามนะครับหลังจากนี้ผมจะเอาสถิติของพี่เจ ไปดูซิว่าเขาอยู่อันดับไหนในสโมสรฟรอนตาเล่บ้างและทำไมผมถึงพูดว่าโอนิกิ ไว้ใจให้พี่เจชนาธิปเป็นตัวหลักเพราะว่าสถิติฟ้องชัดเจนนะครับไปเริ่มกันที่โอกาสลงสนามเนี่ยพี่เจชนาธิปลงสนามให้ฟรอนตาเล่ไป6นัดเนี่ยเขาเป็นรองแค่ ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับวากิสกะกับเอียนากะที่ลงไป7นัด พี่เจลงเท่ากับทาจิบาดานะ6นัดเท่ากันนะครับและเขาก็ลงมากกว่าเรโอตะโอชิมะโคซุกะชูอัลสมิธหรือทัตสึกิเซโกะอีก ก็เป็นรองแค่วากิกับเอียนากะที่ลงไปคนละ7นัดนะครับ พี่เจชนาธิปลงสนามไปทั้งสิ้น380นาทีเนี่ยอยู่อันดับ9ของสโมสรนะครับ มี3คนที่ลงเต็มเกมในทีมฟอนตาเล่ก็คือจองซองระยองประตูโชโกะทานิกุจิแล้วก็มิกิยามาเนะนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์เนี่ยพี่เจชนาธิปเวลาในการลงสนามนะครับเป็นรองแค่ยาสุโตะวากิสกะที่518นาทีแล้วก็เคนโตะทาจิบาดานะที่ลงไป540นาทีนะครับแอสซิสต์1ครั้งเนี่ยก็เท่ากับนักเตะหลายๆคนของฟอนตาเล่ส่วนนักเตะฟอนตาเล่ที่แอสซิสต์มากที่สุดก็คือวากิสกะคนเดียวที่แอสซิสต์ไป2ครั้งนะครับ ระยะทางวิ่งเนี่ย 46.2 กิโลเมตรจาก 6 นัดที่ผ่านมาถึงว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่เยอะมากๆนะครับเป็นอันดับ 8 ของสโมสรนี่ขนาดยังไม่ได้เล่นเต็มเกมนะส่วนวิ่งเยอะสุดในทีมฟอนตาเล่เนี่ยเป็นมิกิยามาเนะที่ 74.6 กิโลเมตรนะครับส่วนตำแหน่งแผงมิดฟิลด์เนี่ยพี่เจชนาธิปเป็นรองแค่วากิสกะที่วิ่งไป 65.5 กิโลเมตรและทาจิบาดาดะที่วิ่งไป 69.2 กิโลเมตรนอกนั้นพี่เจชนาธิปวิ่งเยอะกว่ามิดฟิลด์คนอื่นๆนะครับนี่ขนาดลงไม่เต็มเกมแต่วิ่งไปเกือบ50กิโลเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีมากๆเรียกได้ว่าขยันสุดๆเลยนะครับแล้วก็ไปพูดถึงการสร้างสรรค์โอกาสกันหน่อยพี่เจเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสไป8ครั้งเป็นอันดับ3ในทีมคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับเท่ากับมิกิยามาเนะแบ็คขวา แล้วก็เป็นรองแค่คนเดียวคือวากิสกะนะครับวากิเนี่ยอันดับ1สร้างสรรค์โอกาสไป13ครั้งด้วยกันโอ้โหก็ถือว่าเป็นท็อป3สโมสรเลยนะในการสร้างสรรค์โอกาส ขณะที่การเลี้ยงบอลเนี่ยพี่เจชนาธิปเลี้ยงไป7ครั้งก็เป็นอันดับ3ของสโมสรนะครับเป็นรองอันดับ1ก็คือเอนากะเนี่ยเอนากะ11ครั้งมาซินโย8ครั้งเห็นได้ชัดว่าสถิติในการเล่นเกมรุกของพี่เจชนาธิปก็เป็นอันดับ 1-3 ของสโมสรฟอนตาเล่นะครับในช่วง 6-7 เกมแรกที่ผ่านมานะ แล้วก็การจ่ายบอลของพี่เจชนาธิปเนี่ย269 ครั้งเป็นอันดับ 7 ของสโมสรนะครับอันดับ1เนี่ยเป็นโชโกะทานิกุจิ ส่วนวากิสกะกับเคนโตะทาจิบานาดาเนี่ยด้วยระยะเวลาที่ลงสนามมากกว่าพี่เจชนาธิปก็ทำให้เขาได้มีการจ่ายบอลมากกว่านะครับแต่แผงมิดฟิลด์คนอื่นๆเนี่ยพี่เจก็จ่ายบอลได้เยอะกว่านะเยอะกว่าโอชิมะโคซุกะชิโอสมิธขณะที่การจ่ายบอลต่อเกมเนี่ยพี่เจจ่ายบอลต่อเกมประมาณ 45 ครั้งนะครับเป็นอันดับ 6 ของสโมสรเหนือกว่าวากิสกะวากิเนี่ย40 ครั้งส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นทางฝั่งทาจิบานาดะ67 ครั้งโอ้เรียกได้ว่าสถิติในแผงมิดฟิลด์ของฟอนตาเล่เนี่ยก็เป็น top หมดเลยนะขณะที่พี่เจชนาธิปผ่านบอลแบบในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย13 ครั้งนะครับเยอะสุดในแผงมิดฟิลด์ของฟอนตาเล่และ เป็นรองแค่มิกิยามาเนะที่ผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยไป20 กว่าครั้งเข้าใจได้ยามาเนะเขาหลุดขึ้นไปริมเส้นไปปาดบอลเข้ามาหน่อยนะครับเห็นได้ชัดว่าสถิติเนี่ยในส่วนของการเล่นเกมรุกเขาก็เป็นอันดับ top three ของสโมสรฟอนตาเล่นะครับทั้งการสร้างสรรค์โอกาสการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลแบบได้เสีย พอมาดูสถิติแบบนี้ก็ไม่แปลกใจที่โทรุโอนิกิเขาตัดสินใจส่งพี่เจชนาธิปลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสถิติเนี่ยมันเห็นได้ชัดจริงๆนะครับแต่ก็แน่นอนครับยังมีเวลาให้พี่เจชนาธิปต้องปรับต้องแก้ข้อผิดพลาดในช่วงแรกที่ยังคงมีอยู่ถ้าปรับได้ผมเชื่อว่าสถิติเหล่านี้ก็จะดีขึ้นกว่านี้และทางญี่ปุ่นเขาก็ดูสถิติแบบนี้เป็นหลักจริงๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างละเอียดอย่างมากในหลายๆด้านหลังจากนี้ก็ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันนะครับซึ่งแฟนบอลฟอนตาเล่เนี่ยก็แบ่งเป็น2เสียงเหมือนเดิมแหละบางเสียงเขาก็ค่อนข้างพอใจกับฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปแล้วก็ยกตัวอย่างว่าในตอนที่ดามิเยากับเอนากะมาอยู่กับทีมใหม่ๆเนี่ยยังต้องใช้เวลาปรับตัวเลยแต่ชนาธิปมาอยู่กับทีมปีแรกผลงานถือว่าโอเคสอบผ่านก็ดูกันระยะยาวอันนี้เป็นทางฝั่งแฟนฟอนตาเล่ที่เขาให้ความคิดเห็นนะครับส่วนอีกหนึ่งส่วนเขาก็คาดหวังในตัวพี่เจชนาธิปมากกว่านี้เพราะด้วยค่าตัวด้วยโปรไฟล์ต่างๆอยากให้พี่เจเนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมฟอนตาเล่ให้มากกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าในช่วง FIFA Day ที่พี่เจได้อยู่กับฟอนตาเล่ยาวๆได้ทำการฝึกซ้อมได้ทำการปรับตัวเข้ากับทีมโอนิกิน่าจะเรียกมาติวเข้มในหลายๆเรื่องพอกลับจากช่วง FIFA Day มาเล่น เจลีก เล่น ACL ผมว่าเขาจะโดดเด่นขึ้นแน่นอนรอติดตามนะครับนี่ก็เป็นสถิติของพี่เจชนาธิปใน 6 เกมแรกของเจลีกกับทีมฟอนตาเล่ที่ผมนำมาฝากกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกันหน่อยนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างที่ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับก็เจอข่าว ที่ศิวเมธนุสรณ์นะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่โด่งดังกับอาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ยประสบอุบัติเหตุและต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับคนในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่าออกมาให้ความช่วยเหลือกันมากมายนะครับหนึ่งในนั้นเป็นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับที่เขาเนี่ยได้เปิดประมูลเสื้อเพื่อช่วยเหลือศิวเมธธนุสรณ์นะครับซึ่งเป็นเสื้อแข่งมารินอสแบบเรียกได้ว่าโอ้โหสุดเลยในเกมนี้ที่เป็นเสื้อแข่งที่พี่อุ้มใส่ในเกมที่มารินอสถล่ม FC โตเกียว 8-0 ซึ่งพี่อุ้มได้รับรางวัล MVP ในเกมนั้นด้วยผมบรรยายอยู่ฟอร์มพี่อุ้มสุดยอดมากในเกมถล่ม FC โตเกียวนะครับพี่อุ้มนำออกมาประมูลเพื่อจะเอารายได้เนี่ยไปสมทบทุนเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับพี่ศิวเมธนะพี่อุ้มเนี่ยตั้งราคาประมูลเริ่มต้นที่ 5,555 บาทนะครับโดยเริ่มประมูลตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมโอ้โหก็มีคนเข้ามาประมูลกันเยอะแยะมากมายนะครับมีแรปเปอร์อย่างรัตโยด้วยที่เข้ามาประมูลนะครับราคาเนี่ยดีดขึ้นไปสูงมากๆจนในที่สุดนะครับการประมูลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเสื้อที่พี่อุ้มเอาออกมาประมูลเนี่ย ถูกประมูลไปด้วยราคา 360,000 บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนี่ครับก็มีคนที่ประมูลเข้าไปได้นะหลังจากนี้พี่อุ้มเขาก็จะเอาเงินจากการประมูลเนี่ย เอาไปช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวให้กับศิวเมธธนุสรณ์นะครับโอ้โหเป็นเรื่องราวดีๆนะครับคนวงการฟุตบอลไทยไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับนอกจากพี่อุ้มก็มีนักเตะอีกหลายคนนะครับที่ออกมาก็จะมีในส่วนของบวรตาปาสราวุธอินแป้นปกเกล้าอนันต์เอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็ใครๆอีกหลายคนนะครับเรียกได้ว่าน้ำใจงามสุดๆนะสำหรับพี่อุ้มธีราทรก็ 365,000 บาทเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะช่วยพี่ศิวเมธได้เยอะมากๆนะครับก็เนี่ยครับน้ำใจของวงการฟุตบอลไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับปรบมือให้กับเรื่องราวดีๆนะครับก็หวังว่าเงินที่ได้มาก็จะทำให้พี่ศิวเมธกลับมาแข็งแรงอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้กันละกันใน channel ต้องซุยนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมต้องภานุวัฒน์กันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ